สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังตลกสยองขวัญของทาง Netflix เรื่อง The Babysitter Killer Queen ที่ถือได้ว่าเป็นภาคต่อของหนังเรื่อง The Babysitter นำแสดงโดยจูดา เลวิส เอมิลี่ เอลิลิน และเจนนา ออเตกาถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับ 2 ปีหลังจากเหตุการณ์สยดสยองในภาคแรก ตอนนี้โคก็ได้เติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มแล้ว แต่ก็ไม่มีใครเคยเชื่อเรื่องที่เขาเล่าเลย เพราะว่าศพพี่เลี้ยงของเขาหายไป ดังนั้นทุกคนรวมถึงพ่อแม่ของเขา ต่างก็พากันคิดว่าเขาคงจะเพี้ยนไปเองทำให้เขาไม่มีเพื่อนและใครๆต่างก็แกล้งเขา เมื่อครูแนะแนวที่ฟังอยู่ได้ยินดังนั้น ก็เลยแนะนำไปว่า ให้เขาไปหาสาวอึบซะจะได้หายฟุ้งซ่าน แล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นมาเองครับ ต่อมาเมลานีเพื่อนสาวที่เคยร่วมอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วย และก็เป็นเพียงคนเดียวที่เชื่อเรื่องที่เขาเล่า ก็ได้เดินเข้ามาทักเขา ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะแอบชอบเธออยู่ แต่เธอก็ดันมีแฟนแล้ว ดังนั้นเขาจึงได้แต่แอบรักเธออยู่ฝ่ายเดียว ขณะที่กำลังนั่งเรียน จู่ๆครูก็พาฟีบี้นักเรียนใหม่มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก เมื่อโคได้เห็นท่าทางและการแนะนำตัวเพี้ยนๆของเธอ เขาก็ดูจะกลัวเธอขึ้นมาทันที เพราะเธอนั้นดูจะแรงมาก แถมใครๆต่างก็พูดกันว่า เธอเพิ่งออกมาจากสถานพินิจเนื่องจากฆ่าพ่อแม่ของตัวเองตาย ด้านพ่อกับแม่ เขาคิดว่าโคมีอาการทางจิต ดังนั้นพวกเขาจึงทั้งบังคับและกล่อมให้โคทานยาทุกวัน โดยวันนี้ขณะที่โคกลับมาที่ห้องนอน เขาก็พบว่าเมลานีได้วิดีโอคอลมาคุยกับเขา ในขณะที่คุยกัน เธอก็เห็นว่าเขามีครีมกระปุกใหญ่อยู่ด้วย โคจึงพยายามบอกกับเธอว่าไม่ใช่อย่างที่เธอคิด เขามีเอาไว้ทาข้อศอกให้นุ่มก็เท่านั้นทว่าพ่อก็ดันเปิดประตูเข้าห้องมาพอดี และก็คิดว่าเขากำลังจะใช้ครีมช่วยตัวเองระหว่างที่คุยกับเมลานีนั่นจึงทำให้เขาอับอายมากครับ รุ่งเช้าขณะที่โคกำลังหาสมุดรายงาน เขาก็ไปเจอกับใบปลิวจนได้รู้ว่า บ่ายวันนี้พ่อกับแม่จะพาเขาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวชนั่นทำให้เขาเครียดมาก ดังนั้นทันทีที่เขาบอกเรื่องนี้กับเมลานีเธอก็เลยชวนเขาหนีไปเที่ยวที่ทะเลสาบกับเธอแค่2คนในคืนนี้ นั่นเลยทำให้เขายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ออกมาครับ จังหวะเดียวกันนั้นเอง เมื่อฟีบี้เดินมาเปิดล็อกเกอร์ของเธอ เธอก็พบกับตุ๊กตากระต่าย กุญแจ และข้อความที่เขียนบอกว่ามันจะจบคืนนี้ นั่นทำให้เธอตกใจกลัวมาก และก็สงสัยว่าใครกันที่เป็นคนนำสิ่งของเหล่านี้มาใส่ล็อกเกอร์ของเธอ ในระหว่างที่เรียน โคก็มัวแต่นั่งมองฟีบี้ที่เปิดดูภาพวาดสยดสยองในหนังสือของเธอ ดังนั้นทันทีที่ครูเรียกให้เขาตอบคำถาม เขาก็ลุกขึ้นยืนและเดินออกจากโต๊ะล้มลงไปในทันที นั่นเป็นเพราะถูกเพื่อนแกล้งผูกเชือกรองเท้าทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน เมื่อเสียงออดพักเที่ยงดังขึ้น เขาก็กลัวมากที่จะต้องไปโรงพยาบาล ดังนั้นสุดท้ายเขาจึงตัดสินใจหนีตามเมลานี่ไป แต่แฟนกับเพื่อนๆของเธอก็ดันขอตามไปด้วย ด้านพ่อกับแม่ของโคเมื่อมาเจอโคที่โรงเรียนทั้งสองก็เลยมาหาพ่อของเมลานี่เพื่อสอบถามว่าพอจะรู้อะไรบ้างไหมแต่เขาก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้แล้วก็ไม่สนใจด้วยแต่พอได้ยินแม่บอกว่าลูกรักของคุณอีกคนก็หายไปด้วยนะพร้อมกับชี้มือไปที่โรงจอดรถนั่นก็ทำให้พ่อของเมลานี่โกรธมากแล้วก็โวยวายยกใหญ่ที่ลูกรักหรือก็คือรถของเขาหายไปครับ ด้านโคเมื่อมาถึงที่ทะเลสาบเขาก็ได้เห็นว่าฟีบี้ก็มาที่นี่ด้วยเหมือนกันแถมยังขี่เจตสกีออกไปคนเดียวอีกด้วยในตอนแรกโคก็กะว่าจะไม่ไปล่องเรือกับเมลานี่และเพื่อนๆแต่พอถูกเธอลบเล้าและชวนมากเข้าสุดท้ายเขาก็เลยยอมไป ด้านพ่อกับแม่พวกเขาพยายามจะแจ้งความกับตำรวจและก็นำรูปของโคมอบให้กับตำรวจไปส่วนพ่อของเมลานี่ก็มอบรูปให้กับตำรวจด้วยเช่นกันแต่เป็นรูปรถคันโปรดของเขาไม่ใช่เมลานี่จากนั้นตำรวจก็บอกกับพวกเขาว่าปกติเด็กจะกลับมาก่อนอาหารเย็นดังนั้นถ้าครบ 24 ชั่วโมงแล้วเขาถึงจะออกตามหาพ่อจึงให้แม่กลับไปรอที่บ้านส่วนเขาจะนั่งรออยู่กับพ่อของเมลานี่ที่นี่เมื่อแม่ได้ยินจึงสั่งกับพ่อว่าห้ามแตะกัญชาเด็ดขาดครับ ด้านโคพวกเขามานั่งเล่นไพ่จับคู่โดยถ้าใครได้ไพ่เหมือนกันก็จะต้องเข้าไปจูบกันในตู้ซึ่งเขาก็พบว่าเขาได้ไพ่เหมือนกับเมลานี่ดังนั้นพอเข้าไปในตู้แล้วเธอก็จูบกับเขาทันทีนั่นทำให้เขาทั้งดีใจและก็ตื่นเต้นมากหลังจากทั้งสองคนออกมาจากตู้เพื่อนๆก็พยายามคะยั้นคะยอให้โคเล่าเรื่องลัทธิหลอนของเขาให้ฟังหน่อยเมื่อเมลานี่เห็นว่าโคดูจะเครียดเธอก็เลยพยายามบอกให้เพื่อนๆเลิกกดดันให้โคเล่าเรื่องลัทธิหรือคัมภีร์ปีศาจนั้นสักทีโคจึงงงมากว่าเธอรู้เรื่องคัมภีร์ได้ยังไงเพราะเขาไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟังเลยซึ่งเมลานี่ก็พยายามปฏิเสธแต่เขาก็ยังคงสงสัยอยู่สุดท้ายเธอจึงยอมบอกกับเขาว่าที่เธอรู้ก็เพราะเธอเขียนชื่อของเธอลงไปยังไงล่ะ พร้อมกับยกตะขอขึ้นมาเจาะคอของเพื่อนสาวอีกคนทะลุทันทีนั่นทำให้โคตกใจมากและก็ได้รู้ว่าเมลานี่วางแผนกับเพื่อนๆมาตลอดเพื่อรอให้เขามาทำพิธีกรรมอย่างในอดีตเลือดของผู้เสียสละเมื่อกี้ผสมกับเลือดผู้บริสุทธิ์ของเขาจะทำให้พิธีกรรมสำเร็จ เมื่อรู้แล้วเขาก็เลยพยายามจะหนีแต่กลับโดนล้อมเอาไว้โดยพวกของเมลานี่รวมไปถึงพวกของบีที่เขาเคยหนีรอดและฆ่าตายไปแล้วในอดีตแต่กลับฟื้นคืนชีพมาได้อีกครั้งโดยพวกนั้นบอกกับเขาว่าพวกเขากลับมาจากนรกได้ทุกๆ2 ปีดังนั้นพวกเขาจึงต้องรีบทำเรื่องนี้ให้จบก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นครับ จังหวะที่โคกำลังโดนลุมจู่ๆฟีบี้ก็โผล่เข้ามาแล้วบอกว่าจะมาขอน้ำมันไปเติมเจ็ตสกีแต่ถ้ายุ่งอยู่ก็ไม่เป็นไร จากนั้นเธอก็รีบปิดประตูหนีไปนั่นทำให้ทุกคนโวยวายกันยกใหญ่โคจึงอาศัยจังหวะนั้นหลบหนีออกมาแล้วก็กระโดดขึ้นไปเกาะเจ็ตสกีของฟีบี้ไปด้วยฟีบี้ตกใจมากแต่พอเห็นว่าพวกนั้นจะมาฆ่าพวกเธอเธอก็เลยรีบขี่หนีออกมาเมื่อขี่มาถึงฝั่งฟีบี้ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟังและคิดว่าเธอคงจะไม่เชื่อแน่แต่เธอก็ดันเชื่อแถมยังโล่งอกอีกต่างหากที่พวกนั้นก็แค่ทำสัญญากับซาตานไม่ได้เป็นซอมบี้ จากนั้นเธอก็ขอแยกตัวออกไปทั้งที่เขาอุตส่าห์บอกว่าเราควรจะอยู่ด้วยกันตามที่แบร์กิลสอนเอาไว้ว่าห้ามแยกกันในป่า ซึ่งยังไม่ทันที่จะถกเถียงกันจบ จู่ๆเจ็ตสกีของพวกเขาก็ระเบิด นั่นเป็นเพราะเมลานี่เห็นคราบน้ำมัน ก็เลยจุดไฟเผามันเพื่อให้รู้ตำแหน่งของพวกเขานั่นเอง ดังนั้นฟีบี้จึงรีบหลบหนีออกไปทันที สักพักฟีบี้ก็เดินมาเรื่อยๆ จนมาเจอกับลุงคนหนึ่ง เธอจึงเข้าไปขอให้เขาพาไปส่งที่เมือง ซึ่งเขาก็รับปากว่าจะไปส่ง แต่ต้องรอแฟนของเขากลับมาก่อน พร้อมกับเรียกให้เธอมานั่งด้วยกัน แต่พอเธอไปนั่งแล้วเขาก็บอกว่า แฟนของเขาคงจะไม่กลับมา เพราะตายไปหลายปีมากแล้ว จากนั้นก็พยายามจะมาลวนลามเธอ จังหวะนั้นเองโคก็เข้ามาพอดี และทำทีเป็นพูดคุยไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็พาเธอวิ่งหนีออกมา เมื่อลุงเห็นก็ลุกขึ้นจะวิ่งตามไปจับพวกเขา แต่ก็ดันหกล้มเพราะถูกโคมาผูกเชือกรองเท้าทั้งสองข้างของเขาเอาไว้นั่นเอง เมื่อโคพาฟีบี้ขึ้นรถมาแล้ว ขณะที่กำลังจะขับหนี จู่ๆซอนยาก็มาดักรอพวกเขา แล้วภาพก็ได้ตัดมาให้เห็นว่า ก่อนที่ซอนยาจะลงชื่อในคัมภีร์ เธอเคยเป็นช่างแต่งหน้าศพมาก่อน เมื่อซอนยาเห็นว่าตาลุงจะมายุ่งเรื่องของเธอ เธอก็เลยใช้เครื่องจุดไฟเผาเขา แล้วก็พยายามจะเผารถของโคด้วย แต่โคก็พยายามเหยียบและชนเธอซ้ำไปซ้ำมา จนสุดท้ายเธอก็ตายลงจนได้ เพราะถูกเซิร์ฟบอร์ดที่อยู่บนรถพุ่งเข้าใส่หัวจนเละครับ ขณะที่โคพยายามจะถอยรถออกก็ปรากฏว่าล้อมันติดหิน จังหวะนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงของเมลานี่กับพรรคพวกกำลังเดินเข้ามา ดังนั้นพวกเขาก็เลยหลบเข้าไปซ่อนอยู่ใต้ท้องรถ ด้านเมลานี่กับพรรคพวก เมื่อเห็นว่าซอนยาตายและทำงานไม่สำเร็จ ทุกคนก็เลยทะเลาะและท้าทายกันยกใหญ่ ดังนั้นเมลานี่เลยเสนอว่าให้มาแข่งกันดีกว่าว่าทีมของใครจะจับโคได้ก่อน ซึ่งจังหวะที่พวกนั้นกำลังคุยกัน โคเองก็เกือบจะกรีดร้องออกมาอยู่หลายครั้ง เนื่องจากงูหางกระดิ่งได้เลื้อยเข้ามาในกางเกง และโผล่ออกมาที่คอเสื้อของเขา และก่อนที่มันจะพุ่งเข้ามาฉกหน้าของเขา เขาก็จับมันเอาไว้ได้ทันเวลาพอดีทว่าเมลานี่กับเพื่อนๆที่ยังคงยืนอยู่แถวนั้น ก็เหมือนจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ดังนั้นเพื่อนจึงจะก้มลงไปดู แต่โคก็ปล่อยงูหางกระดิ่งออกมาจนเกือบจะฉกเพื่อนเข้าพอดี และพวกนั้นก็รีบหนีกันไป ด้านโคกับฟีบี้เมื่อเห็นว่าพวกนั้นไปแล้ว ทั้งสองก็รีบออกจากที่ซ่อนและรีบวิ่งหนีกันออกมา โดยฟีบี้บอกว่าเธอจะพาไปที่กระท่อมกลางป่าที่ที่เคยเป็นบ้านของเธอ ด้านแอลิสัน เธอเดินไม่ไหวก็เลยปล่อยให้เพื่อนๆไปตามหาโคกันเอง ส่วนเธอจะนั่งรออยู่ที่นี่ จังหวะที่เพื่อนๆออกไปกันแล้ว เธอก็เห็นโคกับฟีบี้เข้าพอดี ในเวลาเดียวกันนั้นเอง พอที่นั่งเล่นเกมรอโคอยู่ที่บ้านพ่อของเมลานี่ เมื่อถูกพ่อของเมลานี่ชวนดูดปุ้น เขาก็ปฏิเสธ แต่พอรู้ว่าพ่อของเมลานี่จะเป็นคนทำทุกอย่างให้ เขาก็ตอบรับทันที เพราะถือได้ว่าเขาไม่ได้แตะมัน ดังนั้นจึงไม่ผิดสัญญาที่ให้ไว้กับแม่ครับ ด้านแอลิสัน ก่อนที่เธอจะมาลงชื่อในคัมภีร์ เธอเคยอยากจะเป็นนักข่าว แต่ก็ดันพูดแต่เรื่องอย่างว่าจนสอบสัมภาษณ์ตก และในตอนนี้เธอก็พยายามจะจับโค แต่ก็ดันยิงปืนมั่วจนกระสุนกระดอนมาถูกหน้าอกของตัวเอง นั่นทำให้เธอโกรธมากที่ต้องไปทำหน้าอกมาอีกแล้ว จากนั้นเมื่อเห็นว่าทั้งสองคนกระโดดลงซอกหินไป เธอก็เลยกระโดดตามลงไปบ้างทว่าก็ติดหน้าอกค้างเดอยู่อย่างนั้น เมื่อโคกับฟีบี้เห็นก็เลยไปช่วยกันดึงขาของเธอจนหัวขาดออกจากตัวนั่นทำให้พวกเขารู้สึกสยดสยองไปอย่างมากจังหวะนั้นเองจู่ๆแม็กก็มาเจอพวกเขาเข้าพอดีดังนั้นแม็กจึงพยายามจะจัดการกับพวกเขาแต่สุดท้ายพวกเขาก็ร่วมมือกันเล่นงานแม็กจนหนีรอดมาขึ้นเรือได้ทว่าก็สตาร์ทไม่ติดเพราะว่ามีรหัสล็อกเอาไว้อีกดังนั้นแม็กจึงตามมาทันแล้วภาพก็ตัดไปให้เห็นว่าก่อนที่แม็กจะลงชื่อเขาเคยเป็นพนักงานอยู่ที่ร้านฟาสต์ฟู้ดมาก่อนซึ่งเขาก็มักจะถอดเสื้อโชว์กล้ามอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นอยู่แล้วปัจจุบันทันทีที่แม็กเดินตามมาทันและเห็นชื่อเรือเขาก็บอกกับทั้งสองคนว่าเขาจำเพลงนี้ได้เจนนี่ของทอมมี่ทูโทนปี 1981 เมื่อทั้งสองคนได้ยินก็เลยนึกเนื้อเพลงขึ้นมาได้แล้วก็กดรหัสตามเบอร์โทรของเจนนี่ที่อยู่ในเนื้อเพลงนั้นทันทีและก็ทำให้สตาร์ทเครื่องยนต์ติดได้ในที่สุดครับ ในขณะที่พวกเขาขับหนีแม็กก็กระโดดตามมาเกาะเรือยางเอาไว้ได้ทันจนขึ้นเรือมาได้ฟีบี้จึงเอาสเปรย์มาฉีดพร้อมกับจุดไฟใส่หน้าเขาทันทีทำให้เขาถูกไหม้จนตกลงไปในน้ำแล้วก็ถูกใบพัดเรือฟันจนร่างกระจุยกระจาย ด้านจอนเขายืนดูเหตุการณ์อยู่ที่ฝั่งเมื่อเห็นว่าแม็กตายและเมลานี่กับพรรคพวกก็เดินเข้ามาถามพอดีว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยบ่นยกใหญ่จนทำให้เพื่อนๆของเมลานี่กลัวและบอกว่าจะไม่เอาด้วยแล้วพร้อมกับเทเธอทันทีนั่นทำให้เมลานี่โกรธมากและระเบิดพวกเขาตายเมื่อจอนเห็นดังนั้นจึงบอกกับเธอว่าเขายังยืนอยู่และไม่คิดจะไปไหนครับด้านพ่อของโคเขาได้รับโทรศัพท์จากเมลานี่โทรมาบอกว่าเธออยู่ที่ทะเลสาบกับโคแต่ว่าดื่มหนักไปหน่อยก็เลยขอให้พ่อขับรถมารับ โดยทันทีที่วางสายพ่อของเมลานี่ก็ถามว่าใครโทรมาเมื่อรู้แล้วเขาก็รีบถามต่ออีกว่าปลอดภัยไหมซึ่งพ่อก็ตอบไปว่าเมลานี่ปลอดภัยดีแต่ที่พ่อของเมลานี่ถามว่าปลอดภัยไหมเขาไม่ได้หมายถึงเมลานี่แต่เขาหมายถึงรถของเขาปลอดภัยดีหรือเปล่าครับ ขณะที่โคกับฟีบี้นั่งเรือไปด้วยกันทั้งสองก็พูดคุยกันหลายเรื่องจนเริ่มจะรู้สึกดีต่อกันส่วนจอห์นกับเมลานี่ตอนนี้พวกเขาก็กำลังขับเรือติดตามทั้งคู่ไปติดๆเมื่อฟีบี้พาโคมาจนถึงกระท่อมของครอบครัวเธอก็พาเขามาหลบซ่อนตัวอยู่ที่ห้องใต้ดินส่วนเมลานี่ก็พาจอห์นติดตามมาจนเจอกับพวกเขาแต่ก็บอกให้รอพ่อของโคก่อน ขณะที่โคได้อยู่กับฟีบี้ตามลำพังเมื่อได้เปิดเพลงฟังและบรรยากาศมันเป็นใจทั้งสองก็จูบกันส่วนพ่อเมื่อมาถึงเมลานี่ก็บอกกับพ่อว่าจู่ๆโคก็หลอนและเริ่มพูดเรื่องลัทธิอีกแล้วแถมยังหาว่าเธอเป็นปีศาจอีกดังนั้นเธอจะรออยู่ที่นี่ก็แล้วกันแล้วก็บอกให้พ่อเข้าไปหาโคครับด้านฟีบี้เธอชมว่าโคจูบเก่งมากและพอเธอได้ยินโคบอกว่าเขาไม่ค่อยมีดวงเรื่องผู้หญิงเพราะผู้หญิงทุกคนที่เขาชอบมักจะกลายเป็นฆาตกร เมื่อเธอได้ยินจึงบอกว่าเธอเองก็เป็นฆาตกรด้วยเช่นกันเพราะเธอฆ่าพ่อกับแม่ของตัวเองและก็เล่าให้เขาฟังว่าตอนที่เธออายุ6 ขวบเธอลืมตุ๊กตากระต่ายตัวโปรดของเธอเอาไว้ก็เลยขอให้พ่อกับแม่ขับรถไปเอามาให้แต่รถก็ดันชนกันและเธอก็รอดมาคนเดียวดังนั้นเธอก็คือฆาตกรเมื่อเขาได้ยินก็ไม่ได้พยายามปลอบเธอเหมือนกับคนอื่นๆที่มักจะบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเธอแต่เขากลับพูดว่า เขาบอกไม่ได้ว่าไม่ใช่ความผิดของเธอแต่ก็บอกไม่ได้เช่นกันว่ามันเป็นความผิดของเธอเพราะเธอต้องเจอกับเรื่องที่เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งไม่ควรเจอและต้องแบกรับความเจ็บปวดนั้นมาตลอดแต่ถ้าผ่านมันไปได้เธอก็จะได้พบกับความแข็งแกร่งและเธอก็คือคนที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขาเคยเจอโดยเฉพาะคืนนี้ถ้าเขาไม่มีเธอเขาคงจะไม่รอดแน่ๆคำพูดเหล่านั้นทำให้เธอรู้สึกดีมากทว่าจังหวะนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงพ่อเรียกให้ขึ้นมาฟีบี้จึงพยายามเตือนว่าอาจไม่ใช่พ่อแต่เป็น T800 หรือ T1000 มาหลอกก็ได้ดังนั้นทั้งสองคนจึงพยายามจะหาอาวุธและฟีบี้ก็จำได้ว่าพ่อของเธอมีปืนและรหัสเปิดเซฟก็ดันอยู่ในกระดาษแผ่นที่ติดมากับกระต่ายว่ามันจะจบคืนนี้สุดท้ายพวกเขาก็เลยนำอาวุธติดตัวขึ้นไปด้วย จากนั้นภาพก็ตัดมาที่จอห์นก่อนที่เขาจะลงชื่อในคัมภีร์เขาเคยสมัครไปเป็นนักร้องมาก่อนแต่เสียงก็อุบาทมากจึงไม่ผ่านการคัดตัวครับ ด้านโคกับฟีบี้เมื่อขึ้นมาได้ทั้งสองก็พยายามจะกำจัดจอห์นโดยจอห์นก็พยายามจะเอาดาบไปฆ่าพวกเขาแต่ก็ดันยกพลาดไปตัดเชือกที่ผูกกับกลุ่มเขาสัตว์แหลมๆที่ครอบโคมไฟ จนทำให้พวกมันตกลงมาแทงเขาเข้าอย่างจังจนเสียชีวิตทุกคนตกใจมากและเมลานี่ก็พยายามจะพูดว่าโคหลอนไปแล้วจนพ่อเชื่อเธอ ดังนั้นโคกับฟีบี้จึงต้องรีบวิ่งหนีพ่อไป ส่วนเมลานี่เมื่อถูกพ่อของเธอบ่นและสั่งกักบริเวณแถมยังจะยึดห่วงอนามัยที่เธอใช้อยู่เป็นประจำอีกสุดท้ายเธอก็เลยฆ่าเขาจนตายส่วนโคเขาบอกให้ฟีบี้หนีไปเขาจะพยายามอธิบายเรื่องทั้งหมดนี้ให้พ่อฟังอีกครั้งซึ่งพ่อก็เหมือนกับจะเชื่อเขาแต่สุดท้ายก็หลอกเขาและเอาเข็มมาฉีดยาใส่เขาจนสลบไป ด้านฟีบี้เธอวิ่งมาเจอกับเมลานี่แล้วทั้งสองก็ต่อสู้กันซึ่งปรากฏว่าฟีบี้ก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป ด้านพ่อขณะที่เขาแวะมาเติมน้ำมันเขาก็ดันกระแทกรถจนส่งเสียงดังและโคก็ฟื้นขึ้นมาแถมพ่อยังดันลืมกุญแจเอาไว้ในรถอีกต่างหากดังนั้นโคจึงรีบขับรถกลับไปหาฟีบี้ทันทีครับ เมื่อมาถึงเพื่อช่วยฟีบี้เขาก็ถูกเมลานี่สั่งให้ไปนั่งลงเพราะเธอจะเอาเลือดของเขามาทำพิธีจากนั้นทุกคนก็พบว่าบีเดินขึ้นมาจากทะเลสาบนั่นทำให้ฟีบี้ตกใจมากเพราะบีก็เคยเป็นพี่เลี้ยงของเธอมาก่อนแถมยังดีกับเธอมากๆด้วย ด้านเมลานี่หลังจากเจาะเลือดของโคมาแล้วทุกคนที่เคยลงชื่อในคัมภีร์ก็ฟื้นขึ้นมาเพื่อรอดื่มเลือด โดยทันทีที่เมลานี่ผสมเลือดของโคเข้ากับเลือดของผู้เสียสละแล้วพวกเขาก็ค่อยๆดื่มและส่งต่อกันไปยกเว้นบีที่ยังไม่ทันได้ดื่มซึ่งทุกคนก็ดีใจกันมากและพยายามจะรอดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยแถมยังเริ่มจะปวดแสบปวดร้อนอีกต่างหากนั่นทำให้บีรู้ได้ในทันทีว่าส่วนผสมมันผิดเพราะมันต้องเอาเลือดของผู้เสียสละรวมกับเลือดของผู้บริสุทธิ์ซึ่งโคคงจะไม่บริสุทธิ์เสียแล้วนั่นทำให้ทุกคนต่างก็ตกใจและโมโหมากมีแต่เพียงแม็กเท่านั้นที่ไม่โกรธแถมยังแสดงความนับถือโคอีกต่างหากจากนั้นพวกเขาก็ถูกเผาไหม้สลายหายไปคงเหลือแต่เพียงบีเท่านั้นแล้วบีก็เดินเข้าไปตัดเชือกช่วยปล่อยฟีบี้ออกมา ส่วนโคก็ดีใจมากที่แค่พอทำตามที่ครูแนะแนวบอกชีวิตก็ดีขึ้นแล้ว ซึ่งสุดท้ายบีก็ได้เฉลยให้พวกเขาฟังว่า เธออยู่เบื้องหลังทุกอย่างเอง ตั้งแต่เอาตุ๊กตาไปไว้ที่ล็อกเกอร์ของฟีบี้ถ่ายน้ำมันเจ็ตสกีของฟีบี้ออก และไปยุเมลานีโดยทั้งหมดที่เธอทำก็เพื่อฟีบี้ เนื่องจากตอนนั้นที่พ่อกับแม่ของฟีบี้ขับรถไปชนกับรถอีกคัน รถคันนั้นก็คือรถที่เธอขับไปกับฟีบี้นั่นเอง เธอรักและเป็นห่วงฟีบี้ แถมยังเคยสัญญาว่าจะปกป้องฟีบี้ ดังนั้นเธอจึงยอมทำสัญญากับซาตานเพื่อให้ฟีบี้รอด ที่สำคัญเธอไม่รู้หรอกว่าเขาจะยอมเสียพรหมจรรย์กับฟีบี้หรือเปล่า แต่เธอรู้ว่าถ้าคนที่ใช่เข้ามา เขาก็จะไม่มีวันยอมปล่อยไปแน่นอน และเขาก็เป็นคนเปลี่ยนเธอในวันนั้น จากนั้นทั้งหมดก็เข้ามาสวมกอดกัน และดีใจที่ต่อไปนี้ทุกอย่างจะโอเคแล้ว แต่บีก็บอกกับพวกเขาว่า ถ้าจะให้จบปีศาจทุกตัวก็ต้องตาย รวมไปถึงเธอด้วย แล้วเธอก็ยกเลือดขึ้นมาดื่ม นั่นทำให้สุดท้ายบีก็ค่อยๆ ถูกเผาไหม้และสลายไปอีกคน ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่พ่อเข้ามาและเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ดังนั้นพ่อจึงยอมเชื่อเรื่องที่โคเคยบอกในที่สุดครับ แล้วภาพก็ตัดมาที่โคมาพบกับครูที่ปรึกษา โดยครูได้แสดงความยินดีกับเขา ที่เขากลับมาเป็นเด็กปกติแล้วพอเพียงแค่ต้องได้แอมสาวเท่านั้น ซึ่งก่อนจะจบของจบจริง ๆ แม้ว่าจะไม่มีปีศาจอยู่แล้ว แต่คัมภีร์ก็ยังคงอยู่บนโลกมนุษย์ เพื่อรอให้ใครสักคนมาเจอและใช้งานมันครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง The Babysitter Killer Queen ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.1 คะแนน ได้ Metascore 30 คะแนน และได้ 41%จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ